การ์ตูนมหาสนุก เหล่าฟู่จื่อ ในตอน เทียนไฟฟ้า นี่ เห็นความฮ้ายกาจของฝ่ามือผีหัวกุดของอาจารย์บ่ อาจารย์สิโชว์ให้เบิ่ง นี่ แสงสิอยู่ไกลอยู่ไกล อาจารย์ก็ใช้ฝ่ามือดับไฟได้อยู่ไสก็ตาม ฝีมืออาจารย์สุดยอดอีหลี ขอตัวแป๊บหนึ่ง สิไปเปลี่ยนเทียนเล่มใหม่ให้อาจารย์ อยากเบิ่งว่าฝีมือของอาจารย์เป็นจั่งใด มาแล้วครับอาจารย์มาแล้ว เอา เทียนก็เตรียมให้แล้วเด้อบาดนี้ เอา ขอให้อาจารย์โชว์ให้ลูกศิษย์เบิ่งแหน่ ว่าฝีมือสิฮ้ายกาจส่ำใด ถอยไป ฝ่ามืออรหันต์บวกกับฝ่ามือผีหัวกุด จะโชว์ให้เบิ่ง ยา หา ว้าย มันเกิดหยังขึ้นดิ เป็นหยังไฟมันบ่ดับ บ่ เฮาสิลองอีกบาดหนึ่ง เข้าไปใกล้ๆ หนึ่ง ว้า ว้า ใส่กำลังภายในเกือบ เอาเข้าใกล้ๆ อีกบาดหนึ่ง ว้า เหล่าฟู่จื่อก็หัว <laughs> เพิ่นถืกใจเพิ่น ถ่าคราวเดียวอาจารย์ อาจารย์ถ่าคราวเดียว นี่เห็นบ่นี่ แม่นหยังนี่ เพิ่นก็หมุนติ้วๆ แล้วเอาหลอดไฟออกมา นี่มันเทียนไฟฟ้าอาจารย์ ไฟมันจั่งบ่ดับ <laughs> หยอกอาจารย์ อาจารย์งงกำปั้นก็ตอกตาซะบาดนี้